โหทำไมมันตึงเร็วขนาดนี้ล่ะ
ซึมตึงๆเหมือนตึงๆอ่ะ
ตึงๆอะนะ
ตึงตึง
ตึงๆนิดนึง มันตึงตึง
ตึงตึง
ตึงตึง
ตึงๆครับ
ตึงตึงใช่ไหมเริ่มตึงตึง
ตึงๆด้วยค่ะ เหมือนหน้าตึงเลย
ตึงๆขึ้น
มันตึงขึ้นค่ะ
ตึงตรงไหนตาขึ้นจริงๆนะอันนี้ไม่ได้อวยเลยอะ
เออว่ะเฮ้ยมันตึงเลยอะเราลองใช้ใต้ตาอีฟอะแล้วพอมันแห้งใช่ปะตึงเลย นี่คือใต้ตาอีฟค่ะ หลังจากที่ทุกคนเรียกร้องกันมาเนิ่นนานมากว่าอยากให้อีฟทำใต้ตาอีฟมาสักทีหนึ่งแพ็กเกจเรียบหรูดูดีมากสมฐานะที่เบาเป็นล้านเลยจ้า ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าช่วยทำให้ผิวใต้ตาของเราเนี่ยนะคะ เต่งตึงตีนกงตีนกานี่คือตึงขึ้นที่สำคัญร่องใต้ตาถุงใต้ตาต่างๆ หรือว่าร่องแก้มตรงนี้นะคะ มันก็จะช่วยทำให้อิ่มฟู ตึงขึ้นแล้วก็เติมเต็มด้วยนะจ๊ะและใช้ทุกวันนะมันจะช่วยทำให้รอยหมองคล้ำใต้ตาเนี่ยไม่ดำด้วยตัวนี้นะบอกเลยว่าสารสกัดแพงมากที่มันช่วยทำให้ทาปุ๊บแล้วมันจะตึงทันทีหลังจากที่มันแห้งใครสนใจนะคะสั่งซื้อกับครอบครัวอีตัวโลกได้เลยค่ะ